สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้มาถึงในส่วนของการดูคลิปความรักรายสัปดาห์ 24 พฤศจิกาถึง 30 พฤศจิกายน ใครหา ราศีไม่เจอรบกวนในช่องคอมเมนต์หรือ ข้างล่างนะคะ แจงฝากเอาไว้แล้วลองเปิดดูมีเขียนอยู่นะ แล้วก็ โอเค ก่อนอื่นขอฝากทริคความรักเล็กๆน้อยๆนะคะ มาจากช่อง Top Think นะคะ ในหัวข้อที่ว่าทำอย่างไรให้เขามาชอบเราทำอย่างไรให้เราแบบดูมีเสน่ห์นะคะ
I'm going to tell you a story,
เพิ่มมากขึ้น ก็ข้อแรกเลยนะคะ
but I'll be honest,
จะบอกว่า เขาบอกว่าให้
it doesn't have a happy ending.
ดู the power of eye contact อะค่ะ
In fact, it doesn't have an ending at all.
พลังของการสบตา ถ้าคุณมองใครนะคะ ชอบใครแล้ว คุณแบบ
Now, a bunch of institutions,
ส่งตาหวานฉ่ำไปให้นะคะ
some you're supposed to trust,
เวลาสบตาคุยกับใครแล้วสบตากับเขาเนี่ย
got together and started a war.
มันจะได้ความรู้สึกการไว้วางใจเนาะ trust and intimacy ก็คือ
Not the kind of war you're thinking of.
ความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มันลึก
The kind with tanks and planes and parades and shit.
ซึ้ง อะนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าชอบใคร
I'm talking about a drug war.
จ้องตาไปค่ะ ตรงนี้แต่อย่านานนะเดี๋ยวมันจะท้อง ไม่ใช่ปากกัด มุก อะไรอ่ะต่อช่างมันเถอะ
The kind that's easy to forget is happening until you realize in the last 30 years in Mexico,
ต่อมานะ คะ ข้อที่2
it's killed half a million people.
ทำอย่างไรนะ เขาใช้คำว่า a texting strategy
And counting.
เนื่องจากในสมัยนี้เนาะมันใช้การติดต่อ
Now, a lot of people don't want to hear this story.
ผ่านข้อความค่อนข้างจะเยอะ ทีนี้แม้แต่การส่งข้อความเราก็
They want to pretend it never happened.
ต้องมีกลยุทธ์นะคะ เคยพูดไปแล้ว หลายครั้ง
But fuck that.
พูดอีกครั้งหนึ่งว่า มันต้อง สมดุล balance นะคะ
It happened.
ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นคนชอบส่ง อีโมจิส่งการ์ตูน คุณก็ต้องส่งการ์ตูนกลับไป ถ้าฝ่ายตรงข้าม
Look, I can't tell you how the drug war ends.
ส่ง หลังจาก คุณส่งข้อความล่าสุด เขาหายไป1ชั่วโมง คุณก็จะต้อง
Man,
ส่งไปให้เขา
I can't even tell you if it ends.
1 ชั่วโมง ถ้าฝ่ายตรงข้ามลองสังเกตตัวเองนะ คะว่า
But I can tell you how it began.
ในข้อความเนี่ยที่คุยกันเนี่ยอยากให้ เป็น 1 ต่อ 1 2 ต่อ 2 ไม่ใช่
Or at least when we realized we were in it.
10 ต่อ 1 ไม่ใช่ไม่เอาไม่น่ารัก
Sometimes
ไม่ดี
you need somebody to wake the fuck up
เฟลได้ ง่าย คือเนี่ย
and tell you the shooting started.
มันเป็น ลักษณะของก็คือเป็นความจริงอะบางทีเราจะสังเกตว่าเฮ้ยทำไมเราคุยอยู่คนเดียวเลยอย่างเงี้ย ถ้าเราเริ่มตระหนักได้ว่าเฮ้ยเราพิมพ์ไปเยอะหรือเปล่าพิมพ์ไปเหมือนจดหมายเลย
This story, that guy's name
ย่นหน้ากระดาษแล้วนะคะ
is Kiki Camarena.
ถอยตัวออกมานิดนึงห่างมานิดนึงแล้วก็เอาใหม่ คืออยากจะ ต้องสมดุลอะ ถ้าเขาหายไปไม่ติดต่อคุณก็ไม่ต้องติดต่อไป ถ้าเขาหายไป3วันคุณก็3วันนะคะ ตรงนี้แล้วก็สังเกตว่าเฮ้ยข้อความที่เขาส่งกลับมาเนี่ยเขาถามอะไรเราบ้างไหม ไม่ใช่ เอ้ยเราส่งไปหน้ากระดาษเลยแล้วเขาตอบมา55แบบนี้ก็ ไม่น่าจะใช่ เขาอาจจะไม่ชอบเราด้วยแล้วก็ ไปต่อคนอื่นได้แล้วนะคะ แล้วก็ ช่องนี้เขาบอกว่าให้ learn to dance นะคะ จริงๆทักษะการเต้นมันก็ดูมีเสน่ห์นะ แต่จะพูดว่าจริงๆแจงว่าเขาคงอยากจะ ให้บอกว่า มีทักษะอะไรบ้างเพิ่มเติมนะคะ เขายกตัวอย่างว่า ทำไมถึงไปเรียนเต้นแล้วรู้สึกว่าคนที่เต้นเก่งดูมีเสน่ห์ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริง 1 แล้วก็ 2 ดูคูลดูเท่ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ เวลาเรามีทักษะอะไรบางอย่าง เหมือนแจงดูดวงเวลาเข้าสังคมก็ง่ายเลยคนก็อยากจะให้ดูให้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวคุณลองดูซิเอ๊ะทักษะอะไรที่รู้สึกว่ามันมีคนจับตามองอะแบบนี้นะคะก็ดีบางคนอันนี้เขายกตัวอย่างว่าบางทีแบบไปเรียนมายากลก็ได้นี่ก็น่ารักนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าให้ยิ้มนะคะการยิ้มกับการมองตามันก็มาทิศทางเดียวกันยิ้มเยอะๆนะคะแล้วก็
Guess it's okay if you do.
เวลาที่เรายิ้มไปเนี่ยเขา ต้องยิ้มกลับอยู่
Parallels have the same pull.
แล้วนะคะตรงจุดนี้อ่ะ
Now, agree with them?
สรุป 4 ข้อนะคะ eye contact นะคะ
Not up to me.
แล้วก็
They say it's a gateway drug.
การส่ง ข้อความก็ต้องมีกลยุทธ์
It is. It sure is in this joint.
ข้อที่ 3 learn to dance หรือว่าหาทักษะอะไรบางอย่าง
If you smoke pot in the late 70s but remember
เข้ามาส่วนตัวหน่อย ข้อที่ 4 ก็
that pot probably started life in the same place I suppose you did.
ยิ้ม เยอะๆนะ คะแบบนี้ก็จะสร้าง
Sinaloa.
อะไรล่ะ สร้าง
The third line of what they called the Mexican Golden Triangle.
ให้ คนเข้ามาชอบเราได้ง่ายอ่ะ
Birthplace of Mexican dope smuggling
โอเคแป๊บหนึ่งนะ
and the guys who would go on to run the game. With its fertile fields, hills heavy with opium poppies, and Mexican marijuana, to potheads,
กรกฎ มีคนตีจากไป
Venezuelans scumbags who operated there,
มีคนเงียบ เงียบหายหาย ไป
it was a regular Garden of Eden.
ขาดการติดต่อ แต่เราก็ให้อภัยเขา The Sun ขึ้น คือเหมือนเราก็ให้อภัยเขาอะลองดูนะว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็9ดาบก็เราก็ยังไม่สบายใจสักเท่าไหร่นะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีการเปลี่ยนแปลง มันจะมีการเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น จบอะไรบางอย่างที่ไม่ดี ถ้ามีคนที่หายไป หายเงียบไป ไม่ติดต่อนะคะ ทำให้เราเศร้าใจเสียใจนะคะ เหมือนเป็นไพ่555เนี่ย ถ้าเห็น เขาอยากให้เราให้อภัยอะ อยากให้เราให้อภัยกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ แม้ว่ามีคนที่เดินจากไปหรือตัวคุณเองที่เดินออกมาจากในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเหมือนยังติดค้างอะไรต่อกันเนี่ย เขาบอกว่าเฮ้ยให้อภัยเหอะนะคะ มันดีที่สุดแล้วนะคะ คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ดูไม่ดีนะ แต่สุดท้ายแล้วได้ไพ่เดอะซันขึ้น แจงมองว่าอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดีเสมอ แล้วก็โอกาสดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณยังมี อยากให้มีความหวังนะคะ คนโสดนะเวลานี้ หยุดดูเอายังไงดี คนที่เราคุยอยู่มาสักพักแล้วมันเหมือนไม่คืบหน้าบางที เฮ้ยเราไปชอบเขาเกินกว่าความเป็นจริงหรือเปล่า จริงๆเขาไม่ดีแบบนั้นหรือเปล่า แต่เราไปชอบเขาเองขนาดนั้น เหมือนเป็นจังหวะพิจารณาไตร่ตรองนะคะ เยอะๆนะ แล้วก็คนที่มีคนโสดเจอใคร เจอคนที่ทำงานในพวกเหมือนเป็นอาจารย์ ทำงานบริษัทข้ามชาติ เจอคนต่างชาติได้นะคะ แล้วก็คนที่มีคู่นะคะ ตรงนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะนิ่งๆ เหมือน ไม่ มันค่อนข้างจะ settle แล้วอะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย หรือเขาบอกว่าถ้าในความสัมพันธ์ ถ้ามันมีเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆมากมายเกิดขึ้น ตัวคุณนิ่งเอาไว้ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ตรงนี้ judgment เกิดขึ้น เป็นการรอคำตอบอะไรบางอย่างนะคะ ได้รับคำตอบในช่วงเวลาเร็ววันนี้นะ ขอขยายความ แม้ว่ามีคนที่ตีจากไป เขาบอกว่า remain positive นะคะ ก็ขอให้ยังคงไว้ซึ่งการมองโลกในแง่ดี ว่าเฮ้ย บางทีเขาไม่ดีกับเราจริงๆหรือเปล่า เขาไม่เหมาะสมกับเราหรือเปล่า ที่เขาควรจะต้องไป หรือว่าเขาดีมากอะไรมาก จะพูดยังไง
But nothing golden can stay, right?
ถ้าเขา ดีมาก แต่เขาไม่สนใจ
When the government in Mexico City figured out that a bunch of Sinaloan farmers were getting rich shipping their dope up north, they decided to do something.
เรา ก็จะพูดว่า บางที อะ เราอะยังหาคนที่ดีกว่านี้ได้
They called it Operation Condor,
อย่าคิดว่าตัว เองไม่ดี
which was the code name for the government's invasion of Sinaloa. A search and destroy mission designed to turn the drug trade to ashes.
เหมือนที่เวลาถ้ามีคนที่จากไป นะ จังหวะนี้มันเป็น perfect timing มันเป็น
The army's goal
จังหวะเวลาที่ดีแล้วเขาควรจะต้องไปแล้ว
was to burn every field they could find, arrest every trafficker,
มันก็เหมาะสมแล้วนะ คะ
and remind the people living there
สิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจ
who was boss.
มันอาจจะขึ้นเร็วๆนี้ภายใน 2-3 สัปดาห์นี้แหละนะคะ few weeks นะคะ few weeks จะ แล้วก็ The Tower นะคะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างชัดเจน มีเปลี่ยนนะ โอเค ก็ลองดูว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างนะคะ ชาวกรกฎ ก็เสาอยู่นะ มาสักพักใหญ่แล้ว รอนิดนึง เสาเข้ามาเป็นการเข้ามาบอกว่า เฮ้ย จริงๆแล้ว เขาไม่เหมาะกับเราหรือเปล่า อย่าเพิ่งยึดติดมากอะไรมาก ต่อมานะคะ ในส่วนของชาวพิจิกนะคะ <coughs> การรอคอยนะคะ เป็นจังหวะของการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ ตรงนี้เหมือนกับคุณ คือถ้าการรอคอยอยู่เนี่ย มันจะจบลงในช่วงเวลาอันใกล้เนี้ย ความรู้สึกนะ แล้วมันเป็นการกลับมาเจอกันพบกันนะคะ ใครที่รอคนจากแดนไกลมีโอกาสได้เจอในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะคะ คนที่เด่นๆก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ คนธาตุไฟ จังหวะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นภาวะต้องเลือก มีเหตุการณ์ต้องเลือกเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วบางคนรู้สึกว่าสิ่งที่ได้เจออยู่เนี่ย มันเหมือนกับยังไม่ complete ความรู้สึก เรายังหาได้ดีกว่านี้ เรายังเจอใครที่มันเหมาะมากกว่านี้ เขาก็ดีทุกอย่างแต่เราไม่เอา ก็ได้เหมือนกัน ถ้าคนที่โสดเลยเนี่ย ตอนนี้กำลังคิดมากนะคะ ยังไม่เปิดใจ ยังยึดติดกับอะไรบางอย่างอยู่ ยังคิดอยู่เลือกอยู่ที่บอกไป เฮ้ย ยังคนที่เข้ามายังดีไม่พอหรือเปล่า ถ้าโสดก็มีโอกาสได้เจอคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ หรือว่าคนที่ทำงานในสาย ความตาย หมอ พยาบาล ทหาร ตำรวจ กู้ภัย ประกัน ต่างๆนะคะ คนที่มีคู่นะคะ ตรงนี้ความสัมพันธ์อาจจะมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะคะ น่าจะแหละ The Emperor ขึ้นก็ โดยเฉพาะถ้าคนที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติแล้วด้วย ความสัมพันธ์น่าจะไปทิศทางที่ดี การรอคอยอยู่สิ้นสุดการรอคอยเร็วนี้ได้เจอกันในช่วงเวลาสัปดาห์นี้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าคนที่แต่งงานแล้วตรงนี้ เหมือนต่างคนต่างอยู่เลยอะ เหมือนกับว่าเฮ้ยเราแต่งงานแล้วเราเซตเทิลแล้วนี่เราให้เวลาแต่ละคนก็คือมีเวลาเป็นของตัวเองที่เพิ่มมากขึ้น <coughs> เหมือนกับ เขาก็ให้เวลาเราไปใช้ชีวิตของเรา เราก็ให้เวลาเขาไปใช้ชีวิตของเขาเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าความสัมพันธ์ ความเป็นครอบครัวมันยังมีอยู่นะ มันยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ขอดูในส่วนของไพ่เดทนะคะ ขยายความนิดนึง การจบลงหรืออะไรก็แล้วแต่ ขอให้มีลักษณะของการประนีประนอมนะคะ แล้วก็7ถ้วย มันเหมือนเป็นภาวะที่ต้องเลือกนะคะ แล้ว be assertive เนี่ย assertive เนี่ย มันเหมือนกับ คุณมั่นใจอ่ะ คุณมั่นใจว่าคุณยังไม่ได้เจอใคร เลยอ่ะ เหมือนกับว่ายังไม่ถูกใจขนาดนั้นอ่ะ ความรู้สึกนะ เนี่ย ยังไม่มั่น ยังคนที่เจอเนี่ย มั่นใจว่ายังไม่ใช่ พูดอย่างนี้ มั่นใจว่ารู้สึกว่า เฮ้ย แล้วโดยปกติชาวพิจิกอะเป็นคนสุดโต่ง ถ้าชอบคือใช่เลย ถ้าไม่ชอบไม่เอาเลยไง เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านที่เข้ามาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เข้าใจว่า เฮ้ย บางทีก็รู้นะว่ามันยังไม่ใช่ไหม มันยังไม่ใช่คนที่เข้าตาหรือเปล่า ทำนองนี้นะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนของชาวมีน อะไรคือการเริ่มด้วย8ดาบ มีความเครียดอะไร ลังเลใจอะไร ต้องเลือกอะไร แฮงแมนหยุดอยู่กับตัวเอง เฉยๆ นิ่งๆ คิดอยู่เอาอย่างไงต่อไปดี 3คนในความสัมพันธ์ หรือว่าบางคนมันเป็นภาวะเหมือนคบใครที่คล้ายๆคบเพื่อนอะ ได้ ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงสัปดาห์นี้ ชาวมีนตรงนี้เป็นจังหวะเหมือนกับ ไปต่อ ไม่รอ ไม่หยุดรอแล้วอะ ระวังเรื่องการทะเลาะกันหน่อย บางคนรู้สึกว่าเป็นภาวะลังเลต้องเลือก แล้วก็อยู่กับตัวเองค่อนข้างจะเยอะ หาทางออกไม่ได้นะคะ อาจจะมาจากเรื่อง3คนในความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือบางคนเนี่ย 3คนเนี่ย เราต้องเลือกใคร ไพ่3 3 3ถ้วยตรงนี้ ความรักแบบ3คนเนี่ยเราลังเลอยู่เอายังไงดี หรือเราจะเลือกใครดี หรือบางคนอาจจะมี3คนเข้ามาเลยก็ได้เหมือนกัน ถ้าถามว่าคนโสดเลยเนี่ยนะคะ มีโอกาสมีคนเข้ามาที่จะจริงจังมั่นหมาย แบบคอมมิตอะมี ถ้าคนที่มีคู่อะ เหมือนเขาบอกว่าให้คุณแบบประนีประนอมยอมความไปหน่อยนะคะ ใจเย็นๆหน่อยในช่วงสัปดาห์นี้นะ สเตรงเข้ามาผู้หญิงลูบหัวสิงโต มันเหมือนกับตัวคุณต้องใช้ความอ่อนโยนเข้าสู้ในช่วงเวลานี้ แล้วถ้าคนที่แต่งงานแล้ว ความสัมพันธ์จังหวะนี้อาจจะเป็นลักษณะของการมามาไปไป รักๆเลิกๆเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน อันนี้ให้ระวังมากเป็นพิเศษนะคะ <coughs> ขอขยายความหน่อย เหมือนมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นอะ แต่ว่าพฤหัสเข้ามาเนี่ย ชาวมีนก็ดีนะ คุณคาดหวังความสำเร็จในเรื่องความรักอะ คือแบบคาดหวังค่อนข้างจะเยอะ ต้องการให้ได้ดั่งใจ แล้วมันไม่ได้ดั่งใจ แล้วที่ต้องเลือกเนี่ย <laughs> ช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย ที่ต้องเลือกเนี่ย เขาบอกว่าให้ฟังเสียงของตัวเอง เอางี้ก็ได้ลองเสี่ยงทายดู หรือหยิบเหรียญหัวก้อยดูก็ได้ เหมือนกับเขาบอกว่าให้ลองฟังเสียงจากข้างในตัวเองดูว่าจะไปทิศทางไหน หรือว่าจะเอาใครดี ตรงจุดนี้ถ้าเหมือนมีเหตุที่ต้องทะเลาะกัน กับใคร เขาบอกว่า wait รอก่อน อย่าเพิ่งทะเลาะใจเย็นๆ ช้าหน่อย ช้าก่อน ถ้าเหมือนว่าจะเงื้องปากเนี่ย หุบไปก่อนนะคะ อย่าพึ่ง เนี่ย ถ้าเห็นเงื้องดาบก็ยังหยุดก่อน ช้าก่อน ใจเย็นๆก่อน ถ้าที่6ดาบล่ะ เขามาบอกคุณว่าที่คุณจะออกไปจากความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เหมือนคุณจะมุ่งหน้าไปที่ใหม่แล้ว หรือว่าไปจากที่อื่นแล้ว มันไม่สบายใจ คุณจะไม่อยู่เคลียร์แล้วเนี่ย เขาบอกว่า not the right time ก็คือมันยังไม่ใช่เวลาตอนนี้ เหมือนเขาอยากให้คุณอะ รอก่อน อยากให้หยุดก่อน อยากให้แบบเคลียร์ให้จบก่อน ในเรื่องความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้นะคะ งั้นขออีกใบสิ The Hangman คืนนี้ดูไม่เท่ากันนะ เพราะว่าถ้าใครหยิบมาไพ่ไม่ดีจึงขอ clarify นะคะ ก็สมเหตุสมผลเหมือนกับสิ่งที่คุณไม่สบายใจเนี่ย คุณหยุดอยู่กับตัวเอง
Military intervention never works the way you want it to.
แล้ว ก็ไม่ปรึกษาใครนะคะเขาบอกว่า
In fact,
ask for help from others นะคะ
it usually backfires. Drug dealers are Like a cockroach.
นึกถึงเพื่อนเลยล่ะคนนึงนางเป็นมีนที่สนิทกันแต่ไม่เคยเล่าเรื่องความรักอะไรให้ฟังเลยเหมือนกับทุกอย่างสิ่งเก็บเอาไว้ในใจคบใครเก็บมา14 ปี นี่เอามาขายเพราะคิดว่านางคงไม่มาดู <laughs> ก็เลย บางทีเราก็มีเพื่อนหรือมีคนอื่นเอาไว้เพื่อให้เล่าให้ฟังได้เหมือนกันนะเป็นลักษณะของการระบายออกมานะคะทั้งหลายทั้งปวงเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าคิดคนเดียวถ้าเหมือนไม่สบายใจต่างๆเพราะว่าของคุณมีนเนี่ย เป็นราศีที่ อ่อนไหวง่ายโดยทั่วไปนะอ่อนไหวง่ายอยู่แล้วนะคะตอนนี้เนปจูนก็อยู่ใน เนปจูนดาวแห่งจินตนาการดาวแห่งความรู้สึกแบบเก็บตัวอยู่กับตัวเองเศร้าใจ depress ต่างๆอยู่ในมีนอยู่อีกสักพักเลยบอกว่าถ้าใครที่แบบเฮ้ยซึมเศร้าหรือว่าไม่สบายใจอะไรเยอะๆอยากให้หาที่ระบายแล้วก็เฝ้าสังเกตตัวเอง ถ้า อาการเปลี่ยนไปนะคะภายใน7เดือน 4-7 เดือนน่ะก็ต้องหาคนที่ปรึกษาเนาะลองสังเกตตัวเองด้วยระวังเป็นซึมเศร้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเจ็บคอละไปแล้วดีกว่ายังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากแล้วก็ใครสนใจโปรปีใหม่แจงมีนะคะตอนนี้ยังไงก็มีความสุขมากๆเอาใจช่วยนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ